กลับมาติดตามทุบโต๊ะข่าวกันต่อค่ะไปที่เหตุสลดเมื่อวานนี้ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ครับ อืม
มีไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งค่ะแต่ว่ามีคุณยายอายุเจ็ดสิบหกปีละติดอยู่ในบ้านหลังนี้
อืม
ค่ะ
เนื่องจากสาเหตุเนี่ยไฟมันลุกลามโดยเร็วมากแต่คุณยายตัดสินใจใช้ช่วงเวลาที่
อืม
ถ้าหนีลงมาข้างล่างก็ลำบากเนื่องจากขาคุณยายไม่ดีคุณยายไปคว้าถุงทองค่ะแล้วโยนออกมานอกบ้านเพราะในถุ
อืม อืม
โอ้โฮ
งนั้นเป็นสินสอดเดิมที่คุณตาเคยนำมาสู่ขอสมัยเป็นสาว
โอ้โฮ
โอ
และเป็น
้
โอ้
สมบัติที่อยากเก็บไว้ให้ลูกหลานคุณยายอ่ะห่วงลูกหลานและสามีในยามแก่เฒ่าก็เลยกะว่าคงจะเอาถุงทองโยนก่อนและเดี๋ยวตัวเองค่อยถัดตัวเองอ่ะลงมาข้างล่าง
ค่ะ
อืม
แต่มันไม่ทันแล้วไง
อืม
ไฟมันลุกไหม้แบบนี้ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นเกิดขึ้นช่วงเก้าโมงครึ่งนะคะของเมื่อวานนี้ไฟไหม้ที่บ้านเลขที่ห้าสิบสองตำบลสนามชัยอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดูสิ ถ้าฟังเสียงดีๆกู้ภัยพูดว่ามีคนติดในบ้าน
โอ
มีคนติด้ในบ้าน
ค่ะ
หลังจากที่ใช้เวลาในการดับเพลิงค่ะกว่าหนึ่งชั่วโมงกู้ภัยแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเดินเข้าไปตรวจสอบในบ้านพบกับร่างของผู้เสียชีวิตนางทองถุงอายุเจ็ดสิบหกปีถูกไฟคลอกดำเป็นตอตะโกเลยล่ะค่ะเจ้าหน้าที่ต้องใช้เชือกกั้นระหว่างนั้นเอง
อื้อฮือ
คุณตาสำอางอายุแปดสิบห้าปีเจ้าของบ้านและสามีของคุณยายทองถุงเนี่ย ดูนี่
โอ๊ย คุณตาเศร้าเลย
คุณตากับลูกสาวบอกว่าเมื่อเช้าพายเรือกับลูกสาวเนี่ยข้ามคลองจะไปธนาคารไปเบิกเงินมาให้ยาย
อ๋อ อ๋อ ครับ
แล้วปรากฏว่าระหว่างไปมีโทรศัพท์บอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้เอาจริงแวบแรกยังคิดว่า ยายจะลงมาจากบ้านไหมนะยายขาไม่ค่อยดีไง
อืม
ค่ะ
ปรากฏพอมาถึงปุ๊บก็เนี่ยค่ะ คือคุณตาแบบเข่าทรุดเลยอ่ะคือเป็นคู่ชีวิตกันมาตั้งแต่เยาว์วัยอ่ะ
ค่ะ ใช
เอ่อแล้วแบบเห็นแบบนี้อยากจะเข้าไปช่วยก็ช่วยไม่ได้แทบช็อกเลยค่ะปรากฏว่าในจังหวะนั้นไม่มีใครได้คิดอะไรหรอก
อืม ครับ
รอแค่ว่าไฟมันดับแล้วก็ไปนำร่างคุณยายออกมาปรากฏลูกสาวเดินเตะเตะไปเตะเตะมา
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านมาถามว่าแล้วยังไงตาจะอยู่ที่ไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปอยู่ศาลาวัดก่อน
โอ้
คนก็พยายามจะระดมความช่วยเหลือเพราะบ้านไม่ได้มีฐานะมาก
อ้อ ๆ ครับ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าระหว่างลูกสาวกำลังเดินเตร่ไปเตร่มาว่าเออเดี๋ยวไงลองหาอะไรสักอย่างหรือแบบดูซากบ้านไปเจอถุงทองที่คุณยายอ่ะมัดเอาไว้ มีท
โอ้โ
อ๋อ
องอยู่ในนั้นกับเงินอีกส่วนหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมคะเก็บไว้ยามแก่เฒ่า
ฮ ค่ะ อ๋
อ๋อ
โอ้เนี่ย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 แล้วคุณยายกลัว
อ
โอ้โฮ
มันไหม้นี่มันโดนมันโดนไอ้นี่นะ
โดนความร้อนไปละลายไปบางส่วนอะเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ยังดูอยู่ดีเนี่ยนะครับ
ใช่
เขาบอกว่าเป็นทองรูปพรรณน้ำหนักเนี่ยประมาณ ยี่สิบ กว่าบาท เก็บเอาไว้ในไห แล้วคุณยายแกโยนออกมา
แล้วดู
ค่ะ
ห่อไว้อย่างดีเลยอะ
นี่แล้ว เนี่ยแล้วดูแล้วอะถ้าเราดูจากการเก็บตังค์นะคุณยายเป็นคนมัธยัสถ์มาก
ใช
โอ่้
เก็บแบงค์ยี่สิบแบงค์ร้อยเอาไว้อะ
ค่ะ
โอ๊ย
โอ้
แล้วบางส่วนถูกไฟไหม้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ อ้าวทรัพย์สินของคุณยาย
อืม
อย่างที่บอกไปคือหลานเนี่ย อธิษฐานนะว่าคือ คิดถึงยายอะแล้วสุดท้ายก็เจอเนี่ยอันนี้คือเข็มขัดนาค
ของคุณ
ของคน
ค่ะ
ยายใช่
โบราณของคุณยายคือแกเก็บไว้อย่างดีเลยแล้วก็โยนลงมาข้างล่างเพื่อไม่ให้มันไหม้สูญสลายไปกับกองเพลิงให้ลูกให้หลานได้ใช้ต่อแล้วคุณยายคงจะพยายาม หนีออกมาจากกองเพลิงแต่หนีไม่รอดคุณผู้ชมครับจนกระทั่งพอข่าวนี้แพร่ออกไปเนี่ยทุกคนเลยทั่วทุกสารทิศ
ค่ะ
ระดมความช่วยเหลือเข้าไปส่งมอบให้กับคุณตาแล้วก็ครอบครัวเพราะอะไรรู้ไหมฮะคือทางกำนันตำบลสนามชัยอำเภอบางไทรพระนครศรีอยุธยาเนี่ยท่านก็เป็นคนกลางนะในการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็เปิดรับบริจาคคุณผู้ชมเชื่อไหมผ่านไปแค่คืนเดียวอ่ะเงินบริจาคที่ส่งมาถึงคุณตาเนี่ยนะฮะห้าล้านกว่าบาท
ค่ะ
คือตอนนี้ทุกคนเนี่ยคือเนี่ยห้าล้านสองแสนกว่าบาทที่ระดมความช่วยเหลือมาคุณตาแกเห็นแกตกใจเลยคือไม่ใช่แค่เงินอย่างเดียวเข้าบัญชีนะยังมีข้าวสารอาหารแห้งเอาไปมอบให้กับคุณตาด้วยแล้วคุณตาแกพูดเลยนะฮะคุณตาสำอางจิตรีรัตน์แกบอกคือตกใจเพราะไม่คิดว่าความช่วยเหลือมันจะมาถึงได้ขนาดนี้แล้ว
อืม
คือต้องชื่นชมคุณตานะคุณตาแกบอกว่าเฮ้ยตกใจแล้วก็มันเกินที่ตัวเองจะใช้แล้ว
จำเกินจำเป็นเกินจำเป็น
เออขอปิดการรับบริจาคแค่นี้ก็แล้วกัน
อืม
ค่ะ ส่วนคุณตาสำอางนะคะ สามีของคุณยายเนี่ยบอกว่าสำหรับกระป๋องใส่ทองที่ยายทองถุงโยนลงมาก่อนถูกไฟคลอกจนเสียชีวิต เป็นทองสินสอดตั้งแต่แต่งงานกัน แล้วต่อมายายทองถุงก็ได้เอาไปเพิ่มน้ำหนักด้วยนะคะ ซึ่งแต่เดิมตัวเองได้เป็นคนเก็บด้วยการนำใส่ไหซุกไว้ใต้เตียงของคุณยาย แต่ตอนหลังค่ะคุณยายเนี่ยได้นำไปเปลี่ยนใส่กระป๋องแล้วก็เก็บไว้เองแล้วหลังเกิดเหตุช่วยกันหาเท่าไหร่ก็หาไม่พบ
อืม
จนกระทั่งนางสาววิจิตรีหลานรักของคุณยายเนี่ยมีการพูดบอกกล่าวแล้วก็พบขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อ คือพอพูดถึงก็เจอเลย
อืม
ค่ะ
แล้วคุณตายังบอกว่าไม่มียายทองถุงแล้วตัวเองก็รู้สึกเหงา เพราะอยู่ด้วยกันมาหลายสิบปี ขณะที่ก่อนเกิดเหตุยอมรับนะว่าคุณตาฝันประหลาด ฝันว่าได้เดินทางไปที่วัดแห่งหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไปทำไม แล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงแบบได้ไปที่วัดจริง
โอ
ค่ะ
ๆค่ะ
้ เอาลองไปฟังเสียงคุณตาสำอางดูนะฮะ
โยน น่ะไม่รู้หากันไม่เจอ คนก็ราดน้ำก็ไม่เจอ เพราะมันอยู่ในต้นมะลิไง ไปหมกอยู่ พอหลานนี่ก็บอกเล่าเจอ แล้วเมื่อคืนหลานก็มาฝันก็ว่ามาบอกว่าได้ของหรือยังฝันฝันลูกหลานข้างนอก มันมาบอก อ่าทีนี้ไปเขาเปลี่ยนเป็นกระป๋องเราไม่เคยไปยุ่งกับเขา เพราะเขาหวงเขาไม่รับไปแตะต้องไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
ไม่ให้แตะด้วย
เออติดกุญแจวันยังค่ำ เขาปกครองคนเดียวเขามาขนเอาไอ้นี่นั่นเขากลัวเชื้อไฟจะติด
เป็นที่นอนเก่าเหรอ
ที่นอนไม่เก่าลงใหม่ซื้อพิงกว่าไว้นะ
เออแล้วคนมาทิ้งเหรอ
คนมาทิ้ง มันก็เป็นลางเลยแบบนั้น ไม่ได้พูดเขาบอกเออจะดีพลอย เป็นเชื้อไฟ มันก็เป็นลางกันนะแบบนี้ แล้วเป็นจริงๆชั่วอาทิตย์เดียว
โอ
อื้ ม
สงสารคุณตาจังส่วนหลานค่ะคุณวิจิตรีบอกว่าที่ยายอ่ะเอาเหมือนกับเอาทรัพย์สินต่างๆออกมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่เอาชีวิตรอดก่อนเพราะคิดถึงลูกหลานเพราะจริงๆคุณ
เนาะ
อ๋อ
ยายคุณย่าเป็นคนรักครอบครัวมากฟังเสียงหลานค่ะ
ครับ
มาถึงที่นี่ก็เดินทางมาถึงสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมงค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือไหม้หมดแล้วก็เหลือดับเพลิงก็คือดับหมดแล้วค่ะไม่เหลือเป็นสภาพตามที่เห็นเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็บอกบอกเล่าย่าค่ะแล้วก็พ่อหนูที่เสียไปค่ะแบบให้ช่วยกันให้หาให้เจอของของย่าอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าแบบอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากเห็นแบบ ไหม้ไปอะไรเงี้ย แค่สูญเสียก็มากพอแล้วแล้วก็แบบ แกน่าจะเอาชีวิตแกลงมามากกว่าสิ่งของที่แกโยนลงมาค่ะ
อืม
หนูว่าแกน่าจะเป็นห่วงแกคิดว่าแกน่าจะเอาของลงมาแล้วแกจะลงมาทันนะคะ
อืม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 
แต่แกก็ลงมาไม่ทัน
อืมจริงๆคือเราไม่อยากได้ของเนาะเราอยากได้ชีวิตย่ามากกว่าเนาะ
ใช่ค่ะหนูอยากให้ให้ย่ารอดมากกว่าค่ะเพราะว่า หนูก็เหลือแค่แกเพราะว่าพ่อหนูเขาก็เสียไปแล้วแล้วหนูก็แบบพอกลับมาบ้านหนูก็ยังได้มาหาแกค่ะมาเที่ยวมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ
อืม้
น่าสงสารจังเลยอะ
อ้าว อืมแต่ตอนนี้ความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คืออย่างที่บอกคนไทยเนี่ยคือน้ำใจคนไทยมันไม่มีวันหมดสิ้นจริงๆแล้วทุกคนระดมความช่วยเหลือไปแล้วก็ชื่นชมคุณตาด้วยคือมันเกินความจำเป็นห้าล้านสองที่ได้มาคุณตาบอกขอปิดเลยแล้วก็พอแค่นี้โอ้
ใช่ ค่ะ อืม
เอา